สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่า ข่าวเด็ด Breaking News โรมคาด ยุบสภาหลังเลือกตั้งอบต.ถามบิ๊กตู่ ยังกล้าเชื่อใจพลังประชารัฐหรือไม่ ศัตรูเต็มไปหมด นายรังสิมันต์ โรม สสบัญชีรายชื่อ และรองเลขาธิการพรรคก้าวไกล ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ออกมาชูพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีว่า อย่าไปฟังคำพูดเพราะคนพวกนี้เขาพูดอะไรก็ได้ เป็นสิ่งที่เราเห็นมาโดยตลอด รักกันปานจะกลืนกิน สุดท้ายก็เสียบแทงกันยิ่งกว่าอะไร ตนมองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ร้าวฉานไปแล้ว ตอนนี้แค่รอวันที่จะยุบสภา และแตกหักกันมากกว่าเดิม อีกสิ่งที่เป็นตัวชี้วัดถึงความแตกหัก คือการปลดร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า และการนำอำนาจสี่กรมของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มาให้พลเอกประวิตร และสุดท้ายคืนกลับไปให้พรรคประชาธิปัตย์ ตนคิดว่าการกระทำทั้งหลายชัดเจนว่าทั้งสองคนแตกหักกันจริงๆ และคงจะทำให้รัฐบาลมีเสถียรภาพที่น้อยลง ซึ่งการที่มีรัฐบาลที่มีเสถียรภาพน้อยลงนั้น ด้านหนึ่งอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง แต่อีกด้านหนึ่ง หากเขาไม่ยอมเปลี่ยนแปลงทางการเมือง ตนเป็นห่วงว่าจะทำให้ประชาชนเดือดร้อน นายรังสิมันต์กล่าวต่อว่า ตนคิดว่ามีความเป็นไปได้สูงที่การยุบสภาจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ เชื่อว่าน่าจะเกิดขึ้นภายหลังจากการเลือกตั้งอบต.ที่จะมีขึ้นในเดือนพฤศจิกายน ซึ่งมีโอกาสเป็นไปได้ แม้ว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะเสร็จสมบูรณ์หรือไม่ก็ตาม เพราะตนไม่แน่ใจว่าพลเอกประยุทธ์แฮปปี้กับการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือไม่ ต้องเข้าใจว่าพลเอกประยุทธ์กับพรรคพลังประชารัฐไม่ได้เป็นเนื้อเดียวกัน ซึ่งอาจจะกลายเป็นชนวนที่ทำให้เกิดการแตกหักด้วยซ้ำ ขึ้นอยู่กับพลเอกประยุทธ์ว่าจะสามารถบริหารบ้านเมืองได้หรือไม่ ถ้าบริหารไม่ได้ การยุบสภาก็จะยิ่งเร็วขึ้นอีก ซึ่งตนคิดว่าแนวโน้มที่จะบริหารไม่ได้มีสูง ถามง่ายๆเลยว่าพลเอกประยุทธ์ยังกล้าที่จะเชื่อใจพรรคพลังประชารัฐในการผ่านกฎหมายหรือเปล่า อาจจะเชื่อ แต่ผมคิดว่าความหวั่นเกรงหรือความไม่ไว้วางใจ ก็คงจะเป็นสิ่งที่เกาะกินจิตใจพลเอกประยุทธ์มาอยู่ตลอดเวลา เชื่อว่าทุกวันนี้พลเอกประยุทธ์นอนไม่ค่อยหลับ เพราะมีศัตรูเต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้าน และที่สำคัญคือพรรคพลังประชารัฐที่เป็นพรรครัฐบาล ก็ทำตัวเองเป็นฝ่ายแค้นกับพลเอกประยุทธ์ไปแล้ว นายรังสิมันต์กล่าว นิยมรับไม่สบายใจข่าวเจ้าคุณเจือถูกปองร้ายจากกลุ่มเสียประโยชน์ นายนิยมเวทกามา สสสกลนคร พรรคเพื่อไทยเปิดเผยว่า ตนไม่ค่อยสบายใจข่าวลือที่ออกมาเกี่ยวกับเจ้าคณะจังหวัดนครศรีธรรมราช อาจถูกปองร้ายจากกลุ่มคนที่เสียผลประโยชน์ที่ท่านเข้าไปบริหารจัดการที่ดินของวัดในจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่ทำให้เกิดความถูกต้อง ซึ่งผู้ที่เสียประโยชน์ไม่อยากให้ท่านเป็นเจ้าคณะจังหวัดต่อไป โดยอาศัยช่วงจังหวะเกิดปัญหาที่มหาเถรสมาคมแต่งตั้งเจ้าคณะจังหวัดรูปใหม่ซ้อน เพื่อจะฉวยโอกาสโยนความผิดให้สถานการณ์ เมื่อเช้าตนได้โทรสอบถามเจ้าคุณเจือทราบว่า ตอนนี้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาดูแลความปลอดภัยที่วัดแล้ว ทั้งนี้การที่มหาเถรสมาคมแต่งตั้งเจ้าคณะจังหวัดรูปใหม่ซ้อน เกิดปัญหาอย่างมาก ทั้งที่พระราชปริยัติเวที หรือเจ้าคุณเจือยังอยู่ในตำแหน่ง ทางฝ่ายคณะสงฆ์นครศรีธรรมราชก็ไม่รู้จะฟังใคร ปั่นป่วนกันไปหมด เมื่อกรรมาธิการศาสนาเรียกบุคคลที่เกี่ยวข้องมาให้ข้อเท็จจริง ตนจะขอให้เรียกเอกสารเหล่านี้ทั้งหมดมาประกอบการพิจารณาด้วยในเบื้องต้น ตนขอบอกไปยังเจ้าคณะจังหวัดต่างๆที่ถูกปลดว่า ต้องเอาหลักฐานที่มีไปแจ้งความไว้ก่อน ป้องกันกระบวนการทำการหลักฐานย้อนหลัง เพราะผมทราบมาว่าขณะนี้มีพระบางรูปร่วมกิจกรรมกับเจ้าหน้าที่บางคน กำลังวิ่งเต้น จัดทำเอกสารบางอย่างขึ้นมา นายนิยมกล่าว บิ๊กตู่เตือนประชาชน อย่าประมาท การ์ดอย่าตก สิบสี่ ตุลาคม ประเมินปรับมาตรการ นายธนากรวังบุญคงชนะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายก ได้ติดตามสถานการณ์โควิด สิบเก้า รายวัน หลังปรับมาตรการกิจการกิจกรรม ขยายระยะเวลาเคอร์ฟิว พบว่า ประชาชนเริ่มผ่อนคลายมาตรการป้องกันส่วนบุคคล มีการรวมกลุ่มสังสรรค์มากขึ้น จึงฝากย้ำเตือนพี่น้องประชาชน อย่าประมาท การ์ดอย่าตก ยังต้องยึดหลักอนามัยส่วนบุคคล ดูแลตัวเองแบบครอบจักรวาล รวมทั้งผู้ประกอบการทั้งชุมชน ตลาด ต้องปฏิบัติตามมาตรการโควิด สิบเก้า Covid Free Setting อย่างเคร่งครัด และมีการตรวจ เอ ที เค ตามที่กำหนด เพื่อลดจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ในจังหวัดต่างๆ ห้ามลักลอบรวมกลุ่มจัดสังสรรค์ตั้งวงเหล้าเล่นพนัน เพราะนอกจากจะมีความผิดทั้งพรบโรคติดต่อ และพรกฉุกเฉิน ยังอาจทำให้เกิดคลัสเตอร์ใหม่ นายกติดตามสถานการณ์โควิด สิบเก้า แม้การติดเชื้อในประเทศไทยจะอยู่ในระดับคงที่ ยังคงต้องเฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในการประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด หรือสบค ในวันที่ สิบสี่ ตุลาคมนี้ จะมีการประเมินสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทั่วประเทศ ยอดผู้ติดเชื้อ ผลการฉีดวัคซีน ข้อหารือ เพื่อพิจารณาปรับมาตรการในระยะต่อไปด้วย รัฐบาลเตือนผู้ประกอบการเราเที่ยวด้วยกัน อย่าฉวยโอกาสปรับขึ้นราคา ขู่ตัดสิทธิ์ ถ้าพบทำผิด นางสาวไตรศุลีไตรสรณกุล รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า ตามที่รัฐบาลได้เริ่มต้นโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส สาม โดยเปิดให้ประชาชนผู้เข้าร่วมโครงการ ใช้สิทธิ์จองที่พักตามโครงการได้ ตั้งแต่เมื่อวันที่ แปด ตุลาคมเป็นต้นมา ได้พบการร้องเรียนจากประชาชนมายังกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา รวมถึงการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ถึงปัญหาที่โรงแรมที่พัก ซึ่งเข้าร่วมโครงการ ปรับขึ้นราคาเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะที่พักในแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ เช่น ภูเก็ต พัทยา หัวหิน เชียงใหม่ เขาใหญ่ นางสาวไตรศุลีกล่าวว่า รัฐบาลขอความร่วมมือผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการทุกราย ให้คงกำหนดราคาที่พักในราคาปกติและเป็นธรรม อย่าฉวยโอกาสที่มีโครงการสนับสนุนจากรัฐในการปรับขึ้นราคา เพราะไม่ว่าจะเป็นโครงการเราเที่ยวด้วยกัน โครงการทัวร์เที่ยวไทย หรือโครงการอื่นๆของรัฐบาล มีขึ้นเพื่อทำการช่วยเหลือและเยียวยาทั้งผู้ประกอบการและประชาชน ให้ร่วมกันประคองและผ่านพ้นช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปให้ได้ ไม่ต้องการให้เกิดการเอารัดเอาเปรียบกัน ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน
อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ